Welcome back to Channel BYD Dolphin รุ่นปี 2026 รถคันนี้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบเทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ขับง่าย ประหยัดและคุ้มค่าในระยะยาว รูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Dolphin ปี 2026 ดูสดใหม่และมีเอกลักษณ์ตามแนวคิด Ocean Aesthetic ของ BYD ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเชื่อมต่อกับเส้นสายที่ดูเรียบหรู กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่ลื่นไหลตลอดทั้งคัน ช่วยเพิ่มความสวยงามและลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความทันสมัย ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบพาดยาวเต็มความกว้างของรถทำให้รถดูพรีเมียมและสะดุดตาโดยเฉพาะในเวลากลางคืนถึงแม้จะเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็ก แต่ BYD Dolphin กลับให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจเมื่ออยู่บนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin 2026 ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดให้ความรู้สึกกว้างขวางเกินขนาดตัวรถ วัสดุภายในมีคุณภาพดีผสมผสานกับสีสันที่ดูสนุกและทันสมัย แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีหน้าจอสัมผัสกลางแบบหมุนได้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD รองรับระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และการสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายเบาะนั่งให้ความสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองและการใช้งานแบบครอบครัว ในด้านขุมพลัง BYD Dolphin ปี 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ให้การตอบสนองที่รวดเร็วและนุ่มนวล รุ่นต่างๆ จะมีระดับกำลังที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ที่หลากหลาย จุดเด่นสำคัญคือแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัย ความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนานแบตเตอรี่ถูกติดตั้งไว้ใต้พื้นรถ ช่วยลดจุดศูนย์ถ่วงทำให้รถมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้งของ BYD Dolphin 2026 ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับการเดินทางไปทำงานขับในเมืองหรือออกทริปสั้นๆในวันหยุดระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาในการรอทำให้การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าสะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะชาร์จที่บ้านหรือสถานีชาร์จสาธารณะ รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ สมรรถนะการขับขี่ของ BYD Dolphin เน้นความสบายและคล่องตัวการเร่งความเร็วทำได้ทันใจจากแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้า พวงมาลัยน้ำหนักเบาควบคุมง่ายเหมาะกับการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารต่ำมาก เพิ่มความผ่อนคลายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในเรื่องของราคา BYD Dolphin รุ่นปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ได้รับ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใช้รถยนต์ไฟฟ้า หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนจากรถเครื่องยนต์น้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้า โดยสรุปแล้ว BYD Dolphin 2026 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์ที่โดดเด่น ภายในที่สะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่คุ้มค่า ใช้งานง่ายและทันสมัย BYD Dolphin คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆในครั้งต่อไป